โยโยโย สวัสดีครับ เอฟ ซี คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์คลิปแรกสามคู่จากสามลีกครับเริ่มที่เวลาตีหนึ่งครึ่งบุนเดสลีกาเยอรมนีครับโบคุมอันดับสิบหกจะเปิดบ้านเจอกับฮอฟเฟนไฮม์อันดับเก้าโบคุมยี่สิบเจ็ดแต้มจากการชนะห้าเสมอสิบสองแพ้สิบสามเกมล่าสุดบุกไปแพ้วอล์ฟบวกมาศูนย์ต่อหนึ่งนะครับตัวหลักทาคุมิอาซาโนะมีเควินสต็อกเกอร์นะครับกองหน้าฟิลิปฮอปมันครับเจอกับฮอฟเฟนไฮม์สามสิบเก้าแต้มจากการชนะสิบเอ็ดเสมอหกแพ้สิบสามเกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะกลักบักมา สี่สาม นะครับอังเดคาเมริกโรเบิร์ตคอปนะครับแม็กซิมิเลียนไบเออร์แล้วก็วาเวกฮอร์สครับเป็นกองหน้านัดแรกเจอกันฮอฟเฟนไฮม์เปิดบ้านชนะ สามหนึ่ง คู่นี้ตามหน้าเสือเขายังมองโบคุมเป็นต่อเล็กน้อยนะครับโบคุมหนีตกชั้นส่วนฮอฟเฟนไฮม์ค่อนข้างลอยตัวนะครับดูแล้วเนี่ยยังชอบที่ฮอฟเฟนไฮม์ครับพี่เจนมองว่าลงตัวกว่าเกมนี้ปิดประตูแพ้แน่ไม่เสมอก็บุกชนะเลยเชียร์ฮอฟเฟนไฮม์นะครับคู่ต่อมาตีหนึ่งสี่สิบห้าเกาโชเซราอิตาลีครับโฟรซิโนเน่อันดับสิบแปดจะเปิดบ้านเจอกับซาลานิตาน่าทีมบวยครับโฟรซิโนเน่ยี่สิบแปดแต้มจากการชนะหกเสมอสิบแพ้สิบเจ็ดเกมล่าสุดบุกเสมอโตริโนมาศูนย์ต่อศูนย์นะครับเอมิเลียววาเลลี่มาโกเบสเซียนินี่ครับกองหน้าเป็นวาลิเชดดีรากองหน้าตัวเก่งเจอกับซาแลสิบห้าแต้มจากการชนะสองเสมอเก้าแพ้ยี่สิบสองเกมล่าสุดแพ้คาบ้านกับฟิโอเรนติน่ามาศูนย์ต่อสองนะครับอันโตนิโอคันเดว่าติดโทษแบนนะครับแกนหลักก็จะเป็นโตมาเบสิกของหน้าก็ชอนไวมั่นแล้วก็มีซีมี่นะครับกองหน้าไนจีเรียครับนัดแรกเสมอ หนึ่งหนึ่ง ที่บ้านซาแลคู่นี้ก่อนเกมโฟรซิโนเน่เป็นต่อเยอะแน่นะครับโฟรซิโนเน่หนีตกชั้นเสมอมาสี่เกมติดส่วนซาแลเนี่ยน่าจะรอไปเล่นในเซเรบีนะครับดูแล้วเชียร์ไปที่โฟรซิโนเน่ครับเป็นเกมที่น่าจะต้องบังคับชนะครับการันตีหนึ่งประตูไปลุ้นประตูที่สองเชียร์โฟรซิโนเน่นะครับปิดท้ายที่เวลาตีสองตรงฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษควีนส์ปาร์คเรนเจอร์อันดับสิบแปดจะเปิดบ้านเจอกับลีดรองจ่าฝูงควีนส์ปาร์คห้าสิบแต้มจากการชนะสิบสามเสมอสิบเอ็ดแพ้ยี่สิบเกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะเปรสตัน หนึ่งศูนย์ นะครับอีเลียสแชร์คริสบิลล็อกลินดอนไดครับเป็นสามแนวรุกในขณะที่ลีดเก้าสิบแต้มจากการชนะยี่สิบเจ็ดเสมอเก้าแพ้แปดเกมล่าสุดบุกชนะมิดเดิลสโบรมา สี่สาม นะครับบาร์กาวสตรายังเจ็บแต่ว่าแกนหลักที่เหลือรุตเตอร์ซัมเมอร์วิลวิลฟิดยอนโตกองหน้าแพทริกแบมฟอร์ดนะครับนัดแรกเจอกันลีดเปิดบ้านชนะ หนึ่งศูนย์ คู่นี้ก่อนเกมเขามองลีดบุกมาเป็นต่อนะครับควีนส์ปาร์คเนี่ยหนีตกชั้นห่างโซนตกชั้นสี่แต้มส่วนลีดลุ้นเลื่อนชั้นอัตโนมัติด้วยการเป็นแชมป์หรือรองแชมป์ไปเลยนะครับดูแล้วเนี่ยชั่วโมงนี้ลีดดีจริงๆนะครับตัวผู้เล่นกลับมาสมบูรณ์แม้ว่ามาเยือนแต่ยังเหนือกว่าครับลีดจะบุกมาเบียดชนะควีนส์ปาร์คถึงถิ่นได้เชียร์ลีดนะครับสรุปสามคู่ในคลิปแรกชอบไปที่ฮอฟเฟนไฮม์โฟรซิโนเน่และลีดส์ยูไนเต็ดครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย